สวัสดีครับ อยู่กับ ส บิวตี้ ดินซิ่งนะครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตนะครับก็เริ่มซ่อมรถเกี่ยวนะครับ ไปสิเกี่ยวข้าวนาปีนะครับ อันนี้ก็แต่งใหม่นะครับ แต่งปากมันใหม่ นี่ก็ ดี ซี ร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับ เพิ่งหอจะซื้อมาเนาะครับนี่ หอจะซื้อมานี่ก็จะมาแต่ง แต่งให้มันเกี่ยวข้าวมันคล่องนะครับ นี่ก็สิเฮ็ดเกลียวดันนะครับ นะครับ หรือเอาเกลียวเดิมนะครับ เกลียวเดิมเฮ็ดเกลียวดัน นี่ก็เช็คช่วงล่างนะครับ ซ่อมรุ่นเรือมัน รุ่นเรือมันหลม ลูกปืนมันแตก สภาพรถก็สิประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นรถปี รถปีห้าแปดนะครับ ชั่วโมงการทำงานนี่อยู่พันสองร้อยชั่วโมงนะครับ
การอยากได้โคกเหล็กโคกหินก็มีมาบริการพี่น้องกัน หรือว่าต้องการอยากได้กี่กระบองก็มีมานะครับยกมาบอกบอก
เดิมบางนะครับ รถคันนี้
ด้านหน้าด้านในสนใจอยากได้กี่กระบอกไว้ใส่นะครับหรือว่าต้องการอยากจะได้เตาซิ่งเตาห้าเตาประหยัดฟืนประหยัดทาน
เดิมๆเลยครับ
หรือว่าต้องการอยากได้โคกกระยกมาบอกบอกเมื่อไรก็ได้นะครับ รถเขามอฮอดจอดก็ถึงนะครับต้องการอยากได้กี่กระบอกไว้ใส่นะครับหรือว่าต้องการอยากได้โคกน้อยโคกใหญ่
เกียร์นี่ก็ที่ บ่ทันมีรอยขันอยู่เนาะครับ
อยากจะได้เตาซิ่งเตาห้าเตาประหยัดฟืนประหยัดทานถึงมาถึงพี่น้องแล้ว
นะครับ เกียร์ก็เดิมๆอยู่ สภาพ ครับสภาพโดยรวม นี่ก็สร้างบูธนะครับกำลังบิวอยู่ กำลังบิวอยู่ครับ สายบิวนะครับ
บอกให้มีมาจำหน่ายขายพี่น้องนะครับ
นะครับ สภาพน้องเขาก็ยังใสๆอยู่เนาะครับเนาะ สภาพใสๆวัยรุ่นชอบนะครับ อันขายเก้าห้าออก ออกสองคันนะครับ ได้ไปซื้อคันนี้มาคันหนึ่ง มันสิเป็นจั่งใดบุพี่น้อง รถร้อยห้านี่ก็ได้ ครับปากนี่ประมาณนี้เนาะเดิมๆครับเดิม บ่เดิมมาอยู่นี่บ่อยู่บ่เดิมดอกบัดนี้ ครับ ก็บ่ทันแตกบ่ทันหยังอยู่นะครับ ถ่าย YouTube มันเลิกอะ เปลี่ยนเปลี่ยนลูกปืนใหม่ซื่อเนาะครับมันเลิกอะนะ ครับ ช่วงล่างสิประมาณนี้แหละ ตีนก็ได้เงียบนะครับก็เงียบใส่ไปซะก่อนแล้วครับ อันนี้ แท็กเดิมมาแต่โรงงานเลยเนาะครับเนาะติดรถมาเลยครับ สภาพโดยรวม สิประมาณนี้แหละครับ อืมนี่ครับชั่วโมงการทำงานมัน ครับ ซื้อตามงบนะครับ ซื้อตามงบจบตามสร้าง ครับ นี่ก็เปลี่ยนโอซินมัน ฝาข้อเป็นประมาณนี้นะครับฝาฝาข้อ ว่าท่านผุเนาะครับ พวกตู้พวกหยังก็บ่ทันผุเนาะครับก็ ถือว่า บ่ผุบ่ได้ปลาผุครับ ใช้ได้อยู่เนาะครับซุมนี้ อ่า คลิปนี้ขอจบเท่านี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่ง ฝากติดกดติดตามด้วยครับ แลกกดแชร์กดไลค์ให้ช่องน้อยๆ ส บิวตี้ด้วยครับ สวัสดีครับ